เอาให้ตบหน้าอกไอ้บ้าตบ เอาต่อเอากัน
เอาต้องวัดขึ้นมาเถอะพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กหัวนมทำไมดำเป็นปีอย่างนี้นะพี่
กดลงไปแขนตั้งตรง ช้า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 มือประสานกันครับมือประสานกัน
โอเคครับ เจอกันอีกครั้งกับ Apisit Orange Channel นะครับ วันนี้เรามีภารกิจติดตามนักดับเพลิงนะครับ ไปอบรมการช่วยชีวิตโดยการ CPR นะครับ และการใช้เครื่อง AED นะครับ ที่สำนักงานเขตวัฒนานะครับ โดยให้ ความรู้เบื้องต้นสำหรับข้าราชการ สำนักงานเขตวัฒนาและลูกจ้างประจำและทุกๆคนนะครับ ภายในเขตวัฒนา ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากไปกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเรานะครับ Apisit Orange Channel นะครับ ไปตามชมกันครับ
ต้นนะครับซึ่ง การสอนฝึกอบรมดับเพลิงของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยมันก็จะมีคอร์สหนึ่งที่ แนะนำในเรื่องของการช่วยฟื้นคืนชีพนะครับ การปฐมพยาบาลนะครับ และก็การ CPR นะครับผมว่าหลายๆท่านนะครับ คงจะ เคยฝึกอบรมมาแล้วเนาะนะครับมีใครเคยฝึกอบรมแล้วครับผมว่าเจ้าหน้าที่เทศกิจน่าจะเคยเนาะนะคุณพี่นะครับ คุณพี่ฝึกอบรมกับที่ไหนครับคุณพี่
ตอนเป็นทหารอยู่แล้ว
เป็นทหารนี่แหละครับทหารมีอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่า
ตั้งแต่40 ปีที่แล้วจะจำได้
จำได้ยังจำได้
จำได้ดิ ก็ใช้มาแล้ว
นะครับ เพราะว่าเป็นทหารที่สำคัญเลย เพราะว่าการที่จะออกไป สนามรบนะครับ หรือว่าออกไปสนามภาคสนามเนี่ยอาจจะเจอกับ คนหมดสตินะครับ ซึ่งทุกคนต้องสามารถทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เรามีหุ่นมาอยู่ 4 ตัวนะครับโดนกดทุกวันทุกวันนะพี่หมดแล้วนะฮะทุกวันนี้
แบน
แบนหมดแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้เวลาไม่นานเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ย ต้องออกไปทานอาหารนะครับ ก็โดยวันนี้พอดี ที่จริงอ่ะ มีประชุมเช้าแต่พอดีเลื่อนไปเป็นบ่ายมีโอกาสได้มาที่นี่นะครับ ก็ขออนุญาตสอบถามคุณพี่ก่อนคุณพี่อยู่ฝ่ายไหนครับคุณพี่ฮะ
ไป รักษาครับ
ฝ่ายรักษาปัจจุบันอยู่ในโซนไหนครับ
ขับรถขยะ
ขับรถขยะนี่ อ๋อท่านหนึ่งนะครับ อยู่ที่ไหนครับ อยู่ในโซนไหนครับ อยู่แผนก กวาดค่ะอยู่กวาด ถามคุณจริง กว่าที่มีความเสี่ยง
อันนี้คือการประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานหน่วยดับเพลิงนะครับในวันนี้ผมจะทำศูนย์การเรียนรู้ของกรุงเทพมหานครนะประมาณนั้นออกนะประมาณนี้นะ ประมาณนี้เปิดแมสได้นะครับเป็นแบบนี้นะโอเคได้ยังกูได้ยังอันนี้เป็นช่อง Apisit Orange Channel ติดตามได้นะช่องนี้กดไลค์กด Subscribe ด้วย Orange Channel จะมีภาพนักดับเพลิงแล้วก็ประชาสัมพันธ์พวกเราอยู่นะครับเปิดแมสได้นะครับทุกคนเปิดแมสได้นะครับไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราอยู่ข้างในนะครับติดได้เลยครับประมาณนี้99ขอบคุณมากขอบคุณมากเป็นการประชาสัมพันธ์หน่วยงานเรานะครับแล้วก็เป็นตัวชี้วัดไปด้วยนะครับบางนาโรงพักอ่ะก็มีอันนึงคือสถานีดับเพลิงบ่อนไก่ นั่นแหละประมาณนี้ก็เวลาไฟไหม้ก็โทรให้เร็วเบอร์ดับเพลิง199ช่วยได้เหลือแน่นอน24 ชั่วโมงจับงู ติดต่อแผ่นดินไหวน้ำท่วมรถติดอะไรพวกนี้น้ำไม่ลงได้เลยเรียกหน่วยดับเพลิง199นะครับจะมามาตรฐานครับไม่เกิน8นาที8นาทีนะครับมารวดเร็วปั๊บขึ้นมาแอดจะมาด้วยก่อนครับรถดับเพลิงไม่มาเอามอเตอร์ไซค์มาก่อนเขาตัดเวลา8นาที โดยนามคุณเกรียงไกรมาตรฐานหรือเปล่านะประมาณนี้ถ้าคน ล้มฟาดพื้นแล้วน็อกไปโดนรถชนเนี่ย โดนไฟดูดเนี่ย นะครับไม่ต้องเอาน้ำออกเพราะร่างกายของเราเปิดฝาอยู่เราจะปั๊มหัวใจไม่ได้ถ้าคุณไม่เป่าปากก่อนมันจะไปเนี้ยมันไม่ออก แต่ถ้าคนเป็นลม มันไม่มีน้ำคุณปั๊มได้เลย อากาศจะออกทันทีออกซิเจนออกทันที ในร่างกายคนเรานะครับจะมีน้ำอยู่ร่างกายนั้น75 ส่วนแต่ถ้าจมน้ำไปจริงปุ๊บคุณจะน้ำเต็มพื้นที่ส่วนใหญ่จะตายเพราะเกิดจากการเอาน้ำเข้าไปในปอดแล้วเข้าไปสมองแค่สำลักน้ำแค่นี้คุณลึก จะตายเอาให้ได้นะครับวิธีการเอาน้ำออกจากร่างกายทำไงรู้ป่ะก็คือในการเป่าปาก คนเรามันจะมีลิ้นตรงนี้เวลาเรากั้นกินน้ำเวลากั้นมันจะไม่ลง เหมือนกันถ้าเราไม่เป่าปุ๊บ ปั๊มอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ออกลิ้นมันจะกั้นอยู่พอลิ้นมันจะตกลงไปอย่างเงี้ย เนี่ยตกไปอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้เอานี้ก่อนนะเอาคนจมน้ำก่อน คนจมน้ำจะมีน้ำอยู่ในร่างกายแบบนี้ ปั๊มยังไงก็ปั๊มไม่ออกเพราะลิ้นมันกั้นอยู่ วิธีการเอาน้ำออกคือการเป่าให้ลิ้นมันผลักออกไปเปิดฝาออกแต่คนเป็นลมบนบก คนเป็นลมหรือหัวใจวาย คือร่างกายไม่มีลิ้นแล้วอันนี้ไม่มีลิ้นนะปุ๊บปั๊มได้เลย รู้ไหมฮะปั๊มกี่นาทีปั๊มกี่ทีใครทราบบ้างเอาคร่าวๆปั๊มกี่นาทีคนเขาจะฟื้น10 30 20 50 ชั่วโมง
110
เอาอ่ะเป่ากี่ที เป่ากี่ที เอาละกูไม่รู้แล้วแต่จะเป่าแล้วแต่ขี้ฟันแล้วกันกู จะเป่าไงดีวะเนี่ยเนี่ยนะเป่าวิธีเป่าคือเป่าสองทีเป่าพูดวิธีเป่า ไอ้นี่เขาไม่ออกนะฮะเวลาเป่าจริง แรงๆเลยตรงนี้นะไม่ใช่ อันนี้ก็คงขี้ฟัน นะเป่าเข้าไปเป่าปุ๊บเอามือบีบจมูกบีบปากแล้วก็ ปากประคบปากประมาณนี้ปากประคบปากนะมันจะมีเรื่องแบบนี้แต่วิธีการเป่าเดี๋ยวนี้เขาไม่เป่าแล้วเพราะมันจะมีโรคติดเชื้อนะแต่จะมีตัวเมาส์ของลักษณะของการกู้ภัยยิงเมาส์ต่อกันเป่าผมก็เป่ามาหมดครับพวกนี้มีอะไรบ้างมีเด็กมีผู้ใหญ่มีคนแก่มีอาม่ามีอาซิมนะแล้วมีงูมีหมาผมเป่าหมดครับเนี่ยนาเป่าหมาหมากัดหน้า เป่างูงูกัดนะเมื่อวานไปช่วยเหลือครับวันตี 4ไปหลอกให้จับงูตอนตี 4ไม่ได้ดูเลยงูเห่างูเห่าผมอยู่30 ปีไม่มีฮะไอ้ดูครับงูยางนอนตายที่เดิมงูยางนะครับเวลาเป่าปุ๊บเป่าสองทีปุ๊บแล้วก็กด อย่างนี้เลยเอาให้รอดนี่ครับ เป่าเลยปั๊ม30แล้วก็เป่า2ปั๊มไป เป่า2ต่อไปนะครับไม่ต้องเป่าปั๊มอย่างเดียว เพราะบางคนเป็นไงกินหมากมาปั๊มโอ้โหเลือดไหลไปแทงจะได้นะ ไม่ตื่น ไม่ตื่นนะไม่ตื่นทำไงวะตา เฮ้ยมีใครอยู่บ้างตามหน่อยโทรหาก่อนเลยเรียกหน่วยดับเพลิง199 169ก่อนตักไม่ตื่นแล้วทำไงวะเอาละต้องปั๊มเลยนะครับไม่ต้องสนใจมากปั๊มก่อนก่อนจะปั๊มดูก่อนตาดูหูฟังแก้มครับตาดูนะครับตาดูหน้าอกดูไงครับ แหกดูไม่ใช่นะฮะโอ้ดูลมหายใจดูก่อนลมหายใจมันขึ้นขึ้น ปุ๊บเฮ้ยมันนิ่งแล้วดูไม่นิ่งนะทำไงต่อไปฟื้นครับเอาเลยครับปั๊มเลยวิธีการปั๊มนะครับมันจะมีไฟตรงนี้นะครับดูนะถ้าปั๊มไม่ถูกมันจะไฟมันไม่ขึ้นนะครับดูนะครับให้กดปุ๊บให้ดูแนวหัวนมเป็นหลักให้มือประสานลงไปแขนตั้งตรงประสานแบบนี้90 องศากดลงไปนะครับกดลงไปบางทีมันมีนะแบบนี้ประเภทอันนี้คือผมลักษณะการปั๊มบนบกถ้ามีฟันปลอมเอาฟันปลอมออกก่อนล้วงเข้าไปให้มือสะอาด ตรงง่ามไหนก็ได้ล้วงไปออกก่อนฟันปลอมออกเสร็จแล้วถ้าเป็นเด็กลูกหลานเราเป่าปากก่อนถ้าเป็นญาติเรานะปั๊มได้เลยเป่าเลยกดหน้าผากเฉยคางบีบจมูกบีบปากเป่า สองที สองทีประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยปั๊มให้ดูแนวหัวนมเป็นหลัก เนี่ยตรงเนี้ยหัวใจอยู่นี่ กดลงไปแขนตั้งตรงฝ่ามือกดลงไปลักษณะนี้นะแบบนี้เลยนะกดลงไปดูลักษณะการห่างขาเล็กน้อย เนี่ยประมาณนี้กดลงไป เนี่ยไฟขึ้นเห็นไหมถ้าไฟขึ้น2อย่างนี้แสดงว่ากดตรงๆแบบนี้อย่างนี้ถูกต้องลักษณะ93ไม่ครับอย่างนี้งอแขนไม่สไลด์ข้ามไม่ควงสว่าน <laughs> ใช้แขนตั้งตรงกดลงไปตรงๆอย่างนี้ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้นะอย่างเงี้ยอย่าทีเฮ้ยคืออันนี้ไม่ได้กดลงไปตรงๆเนี่ยปุ๊บ เป็นจังหวะ ยังครับบางคน1,100 1,200 1,300โดดร่มปุ้มอันนั้นใช้เวลาโดดร่มนะฮะไม่ใช่ใช้ทำหัวใจคือปั๊มลงไป1 2 3เลยผมเลย1 2 3 4 5 6หรือว่าไม่ต้องนับปั๊มลงไปปั๊มไปเรื่อย ไปเรื่อยๆแบบนี้แขนตั้งตรงครับ
สังเกตนะครับ ให้สังเกตนะครับว่า
นะ นะนะ
ถ้าเกิดปั๊มไม่โดนนะครับครูปั๊มไม่โดนก่อน
นะ
ปั๊มไม่โดนเห็นไหมครับ สีแดงจะขึ้น
เนี่ย
นี่คือเราปั๊มไม่โดนนะครับอ่ะปั๊มใหม่ครับ สถานะที่ขึ้นมานะครับ ดวงแรกนี่คือ มันจะกำหนดจังหวะว่าเรากดได้จังหวะไหมนะครับ ตัวที่ 2 คือถึงไหมนะครับ ลักษณะในการกดคือ 2 นิ้วครึ่งหรือประมาณ 5 เซนนะครับ ประมาณ 5 เซน ในการกดนะครับ ถ้าพูดง่ายๆว่าให้เราใช้บัตรประชาชน แนวตั้งขึ้นมานั่นนะครับ ความลึกในการกดนะครับ วิธีกดนะครับ หรือ tempo จังหวะของมันนี่คือ 100ถึง120 ครั้งต่อนาที นะครับ100ถึง120 ครั้งต่อนาทีนะครับนั่นคือจังหวะการกดนะครับ หยุดพักได้
เอาอยู่
หยุดพักได้นะครับหยุดพักได้
ได้
แต่หยุดพักได้ไม่เกิน 10 วินาที
ชีวิตเอง
ถ้าเกิน 10 วินาทีเราต้องเริ่มกระบวนการใหม่
เปลี่ยนใช้คนมาต่อให้คนมาต่อหน่อย
นะครับ และเวลาที่เราจะหยุดพักนั่นคือ เราจะเปลี่ยนผู้ช่วยเหลือนั่นเองนะครับ หรือการเช้นคนเข้ามาช่วยเหลือ นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าจะต้องเข้าฝั่งตรงข้ามนะครับ เข้ามาฝั่งตรงข้าม
ผมทำให้ดูหน่อย
แล้วเวลาปล่อยมือนะครับ ไม่เกิน 10 วินาทีนะครับ สังเกตวิธีการกดเหนื่อยไหมครับ 100ถึง120 ครั้ง มันเหนื่อยนะครับนะทำดีๆทำดีๆนะครับ มันเหนื่อยนะครับ มันเหนื่อยมากนะ
ได้ มาไม่ได้
เหนื่อยมาก แล้วให้สังเกตอีกหนึ่งอย่างนะครับ วิธีการกดถ้าไฟสีส้มขึ้นนี่คือ tempo เรามันเร็วเกิน จังหวะมันเร็วเกินนะครับ จังหวะมันเร็วเกินไป เราจะต้องผ่อนจังหวะลงนะครับ เราจะต้องผ่อนจังหวะลง นะเพราะตัวนี้มีไฟ status เห็นไหมครับ แสดงสถานะทั้ง 2 จุด 1 โดนไหม2 จังหวะได้ไหมนะครับ ถ้าสีแดงขึ้นคือไม่ถึงนะครับ ถ้าสีส้มขึ้นคือเร็วเกินไปนะครับ เราจะต้อง หยุดจังหวะที่มันเร็วไปเนี่ยคือผ่อนมันลงนะครับคราวนี้มาดูว่าถ้าเกิดเราจะ change นะครับ เราจะ change มือผู้ช่วยเหลือนะครับ คนกดต้องห้ามหยุดกดนะครับ กดต่อเนื่องกดไปเลยนะครับ แต่ ดูแล้วแหละว่า 2 นาทีมันเหนื่อยมากครับ เพราะฉะนั้นคนช่วยเหลือเนี่ยจะต้องเข้ามาช่วยนะครับ หรือผู้ช่วยเหลือเนี่ยร้องขอนะครับ เข้ามา
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
อย่าเพิ่งหยุดกดนะครับ อย่าเพิ่งหยุดกด
ไม่ไหวแล้ว
mark จุดให้ดีนะครับ ดูจุดกดให้ดีนะครับ แล้วผู้ช่วยเหลือจะ มองหน้าขึ้นมาบอกพร้อมไหมจะถามว่าพร้อมนะครับ
พร้อมไหม
คนช่วยเหลือคนที่จะเค้นนะครับ จะต้องบอกว่าพร้อม พร้อมนะครับเขาจะยกนะครับ
พร้อม พร้อมแล้ว
ยกนะครับ mark จุดไว้นะครับ ไม่เกิน 10 วินาทีนับในใจก็ได้ครับ 1 2 3 4 5 ใช้มือข้างถนัดครับ
1 2 3 4
วางส้นมือลงไปณจุด มืออีกข้างหนึ่งประสานนะครับ นี่ไฟแสดงสถานะนะครับ กดให้ลึกนะครับ 2 นิ้วครึ่งนะครับ
ไปไหม
ปล่อยให้สุดคลายให้สุดนั่นเองนะครับ จังหวะมันจะได้ นะครับ ถ้าเราปล่อยไม่สุดเห็นไหมครับ ถ้าเราปล่อยไม่สุด tempo มันจะเร็วเกินนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยสุดนะครับครั้งหนึ่งต่อ1นาทีเนี่ย แต่เขาแค่บอกว่า 1 นาที แต่จริงๆในการปั๊มหัวใจ 1 รอบจะต้องปั๊ม 2 นาทีนะครับ 1 นาทีก็เหนื่อยแล้วนะครับ คราวนี้ต้องปั๊ม
มาเลย
2 นาทีนะครับ
มาเลยมาเลย
ต้องปั๊ม 2 นาทีนะ ต้องปั๊ม 2 นาที
มาเลยมาเลยของมาโกด้วย
มาคราวนี้
เอามา เอามาเลยลองเลย
มีมาให
ครับสี่
้ครับ 4 ตัวครับ
ของเรานะเอากบเรื่องหมดเลยฮะ
4 ตัว 4 ตัว ถ้าลองไปไหนครับ ถ้าลองคุณสมชายหน่อยครับ นะครับ เมื่อเราเจอคนหมดสตินะครับ หมดสติไม่หายใจ ลักษณะเราจะรู้ยังไงว่าเขาไม่หายใจ เราจะต้องสัมผัสถูกไหมครับ หรือการจับชีพจรลองดูครับจับชีพจรแหย่เข้ามาที่คอครับ แหย่เข้ามาที่คอเห็นไหมเต้นไหมครับ รู้สึกว่าชีพจรเต้นไหม
เต้นเต้น
เต้นครับ
พี่ไม่เต้นใช่ไหม
ไม่มี
เอาเหรอเต้นไหมครับเต้นไหม การจับชีพจรมีด้วยกันหลายจุดนะครับ จุดที่สัมผัสได้ดีที่สุดคือบริเวณคอนะครับ สองข้อมือถูกไหมครับสามข้อพับต่างๆนะครับ รวมถึงขาหนีบแต่ขาหนีบเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใช้กันเพราะมันดูไม่ดีนะครับ ก็จับบริเวณ คอนะครับ นี่คือการมีชีพจรหรือไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะ
อ๋อไม่เคยขึ้นนี่
ประเมินนะครับ มันจะมีที่เขาบอกว่าในการที่จะสัมผัสลมหายใจ คือตาดูถูกไหมครับ ตาดู แก้มสัมผัส หูฟังแก้มสัมผัส ตาดูดูคือการกระเพื่อมหรือการยกตัวของท้องหรือทรวงอกนะครับ ว่ายกตัวหรือเปล่านะครับ นั่นคือการหายใจเราจะต้องยกทรวงอกถูกไหมครับ ในการหายใจ ลมหายใจจะผ่านออกมานะครับ เราจะสัมผัสผ่านแก้มหรือหูนะครับ แต่ด้วยโควิดเรากล้าสัมผัสไหมครับ ไม่กล้าสัมผัส มันก็มี 2 วิธีที่ผมบอกทีแรกคือ 1 ในการดูถูกไหมครับ เปิด airway ขึ้นมาแล้วก็ดูสัมผัสนะครับ ดูการยกกระเพื่อม แต่ด้วยโควิด -19 เราอาจจะไม่กล้าที่จะสัมผัสอย่างนั้นนะครับ ให้เราใช้นิ้วนะครับ ในการสัมผัสลมหายใจ อีกมือข้างหนึ่งนะครับ สัมผัสบริเวณท้องว่ามีการกระเพื่อมหรือเปล่า นะครับ นี่คือการดูว่าลมหายใจมีไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มเลยนะครับ
หนึ่งสองสามเอา
ครับ ปลุกครับปลุกปลุก รู้สึกไหม
อะไรอะไร
รู้สึกไหมครับ รู้สึกไหม
ไม่รู้สึกครับ
ไม่รู้สึกตรวจยังไงต่อครับ จับตรงไหน จับชีพจรก็ได้ หรือจะสัมผัสลมหายใจนะครับ breathing
ก่อนนะครับ
breathing คือลมหายใจของเขานะครับ สัมผัสมือนึงจับท้องดูการกระเพื่อมของท้องนะครับ สัมผัสลมหายใจโดยการสัมผัสที่จมูก สัมผัสจมูกนะครับ ไม่ใช่แหย่จมูกนะฮะ ถ้าแหย่จมูกเขาตายนะฮะ นับ1ถึง20ครับในการเช็ค นับเลยครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 8 9 20
ไม่มีลมหายใจนะครับ ยืนยันไม่มีลมหายใจ เราจะทำการเริ่ม CPR ต่อไปคือกระบวนการอะไรครับ ประเมินลมหายใจแล้วกำหนดคนโทรครับชี้เลยครับชี้เลย
169ค่ะ
ครับโทรเลยครับโทรคนหนึงครับโทรคนหนึงเดี๋ยวมี1669รับครับ
169ครับมีรถใช่ครับ
ตอบสิครับตอบสิครับเขารับสายแล้ว คนปั๊มปั๊มได้เลยครับคนปั๊มปั๊มได้เลยประสานมือไปเลยครับประสานมือไปเลย
เอาฮะ
ประสานมือไปเลยนะครับกำหนดจุดหรือยังกำหนดจุดแล้ว
เอาฮะแขนตั้งตรง
ลงหัวใจครับลงหัวใจ
ทำอะไรฮะ
กดให้ลึกครับกดให้ลึก มันจะดังแต๊บแต๊บครับ ศอกอย่างงอครับศอกอย่างงอแขนอย่างงอ
แขนตั้งตรง
นี่นี่นี่
ดูตัวอย่างพี่
ถ้าอยากสัมผัสได้นะครับ คือต้องใช้ตัวใหญ่
จังหวะจังหวะ ซอยอย่างเดียวนะฮะจังหวะ
ดูนะครับดูไฟสถานะนะดูไฟสถานะ
ยกก้นขึ้นมาหน่อยนึงยกก้นขึ้นมาหน่อยนึง แขนไม่ลงอยู่อะไรนะประมาณนี้ นะ
เป็นไงครับ
พยายามจะแขนมันลงไปนะ
เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมมาคนมาเปลี่ยนครับสี่คนครับสี่คนมาสี่คนมาเปลี่ยนเลยมาเปลี่ยนอย่าหยุดกดครับใครบอกให้หยุดกดใครบอกให้หยุดกด
เอาเพื่อนมาเปลี่ยน
ยังไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยนให้กดไปก่อน
เอาใครจะมาช่วยเขาแล้ว
ให้กดไปก่อน
ไปดมนั่ง
ถึง1 นาที เร็วไปครับ เร็วไปครับ
จี้ไปก่อนจี้ไปก่อน
ผมถึงบอกว่าเวลาปล่อย
นี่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 ตรงหัวใจนี่ตรงนี้นี่มือตรงนี้เดี๋ยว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  จีดู จีจับมือก่อนจับมือก่อนจีเอาไว้ตรงมือเอาส้นมือวางตรงหัวใจ
เร็วไปครับ
ขยับตัว
เอาให้ได้ครับเอาให้ได้เอาให้มันขึ้นสองดวง
แขนยังงอแขนยังงอ
เนี่ยปล่อยไม่สุด ตายครับนะครับ
เอียงมาดิตัวเองเอียง
เปลี่ยนบอกถามเปลี่ยนยังไม่ถามเขาเลยกดไป
ดูเขาดิดูเขาดิ
ถามเขายัง
เอาให้ตบหน้าอกไอ้บ้าตบ เอาตาม
พี่ตุ๊กเอาต้องวัดขึ้นมาเถอะพี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กมันลงทำไมครับพี่ตีอย่างนี้ครับพี่
กดลงไปแขนตั้งตรง ช้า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 มือประสานกันครับมือประสานกันเอาวะย้ายไปเขียวขึ้นเอาช้า ให้แนวหัวนมเป็นหลักยกตัวขึ้นหน่อยยกตัวเดี๋ยวใส่ไปพัดเห็นป่ะเอาตัวโน้มตัวตรง เอายังไงคือกักคือกักอะไรมาเนี่ยช้าช้าเอาจะทำก็ได้ ยังไงก็ได้ให้มันทำครับเอาครับเอาช้า หนึ่งยาวหนึ่งจังหวะจังหวะหน่อยจังหวะหน่อยจังหวะเร็วนิดนึงต้องแรงมากกดลงไป นับถึง30นับ30ช้านิดนึงช้านิดนึง คึกกักคึกกักคึกหัวใจเราตึ๊บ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 นะ
ขึ้นสองดวงนี่คือ
สองดวงคือโอเคนี่คือสองดวง
ช้าไปครับพี่
พี่ตุ๊กให้
อย่างงอศอกครับ
มันตัวไหนตัวเอาตัวเข้ามาหน่อย
ศอกต้องตรง
ดูท่าพัดดูท่าพัดถูกต้องดูท่า
ใช้แรงต่าง
พี่ตุ๊ก
ใช้เอ็น
ไม่คุณแจ้งเบอร์
กดกดอย่าโยกพี่อย่าโยกอย่าโยกอย่าโยก
ใช้เอวใช้หัวไหล่
อย่าโยกครับ
จำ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 
ช้ ประมาณนี้
เนี่ยกดช้าๆเนี่ยกดเนี่ย กึบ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 อย่าไปเนี่ย
10 นะครับถ้าเราเล่นไป
เนี่ยอย่าไปเร่งอย่าไปเร่งมาก
เราปล่อยไม่สุด
ตรงกลางเลยให้มันโยไปโยมานะ
มันจะไม่ถึง แต่ถ้าเราปล่อยไม่สุดมันจะ
1 นาที CPR มั่วๆเครื่อง AED CPR ในปั๊มหัวใจ เครื่องช็อตหัวใจนะครับภาษาชาวบ้านเครื่องช็อตหัวใจนะครับเครื่องนี้คือเครื่อง AED หรือเครื่องช็อตหัวใจที่เป็นสมัยก่อนที่เราดูหนัง เนี่ยตั้มประมาณนี้เมื่อก่อนนั้นอยู่ในห้องการแพทย์เดี๋ยวนี้ย้ายมาอยู่ ในสำนักงานเพื่อใช้เวลาแบบช็อตหัวใจหัวใจหยุดเต้นช็อตเลยที่สำนักงานเขตแล้วก็มี ปั๊มเลยครับ แปะครับแปะบริเวณฝั่งนี้มีรูปอยู่ภาพอยู่นะแปะเสร็จเรียบร้อย แปะด้านล่างชายโครงเห็นภาพนะ เรียบร้อยปั๊มครับแล้วก็ปั๊มอยู่ระหว่างนี้ในระหว่างนี้เราก็ยังปั๊มอยู่นะเราก็ปั๊ม เครื่องจะสแกนปั๊บปั๊บปั๊บมันก็พร้อมบอกตอนนี้พร้อมแล้ว ทุกคนถอยไม่ได้พูดนะขอให้ถอยออกจากคุณ ทุกคนถอยผมก็บอกทุกคนถอย ถอยคุณถอยผมถอยถอยออกจากล่างมาแล้วเรื่องมันเสร็จแล้วก็กดปุ๊บ มันจะช็อตตึ้ง ขึ้นมาแล้วปุ๊บขึ้นมาปุ๊บเสร็จเรียบร้อยเราก็ดูต่อจากที่จอขึ้นยังขึ้นยังวะเอาไปตืดตืดตืดถ้าเกิดว่าคนป่วยพอมีสติหรือมีหัวใจเต้นแล้วที่ประจรขึ้น เราไม่ต้องปั๊มนะฮะประมาณนี้มันจะมีเครื่องของรถพยาบาลฉุกเฉินจะมีเครื่อง
1669ครับ
ยังไม่ประเมินเลยพี่ประเมินยังไม่เสร็จเลยพี่โทรเลยเหรอ แต่จริงโทรเลยก็ได้นะครับโทรเลยก็ได้แต่ว่าผมอยากให้เรารู้จักขั้นตอนการประเมิน
ตึงนะครับ ตึงครับ
โทรพี่โทร
ให้ดังแป๊กแป๊กนะ
ถึงไหมพี่ถึงไหม นั่นแหละปล่อยให้สุดครับเมื่อไหร่
โอเคครับและแล้ว เราก็เสร็จภารกิจในการอบรมและ การให้ความรู้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับจาก การ CPR และการใช้เครื่อง AED นะครับยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเรานะครับ Apisit Orange Channel นะครับฝากไปกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ